ออกรถ Swift วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ สอบถามข้อมูลที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ดูบอลดึก นอนน้อย หน้าโทรม ตื่นมางัวเงียไม่ fresh ดื่มไดวี่ไนท์เพราะมีทาร์ตเชอรี่คาโมไมล์วิตามิน บี สิบสอง ช่วยผ่อนคลายหลับลึก บำรุงระบบประสาทและสมอง พร้อมสารสกัดสำคัญอีก สี่สิบสี่ ชนิด ต้านริ้วรอยก่อนวัย ดูดีก่อนใคร ดื่มไดวี่ไนท์ก่อนนอน เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายนครับ วันนี้ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของสนามกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่า โอเค ตอนนี้คือเซอร์จิมเขาก็มี plan นะครับที่จะทำสนามใหม่เนาะ โดยที่มีการสร้าง จัดตั้งนะครับคณะทำงานขึ้นมานะครับนำโดยแกรี่เนวิลนะครับ ตำนานแบ็คขวาของทีม นะครับ ทีนี้เนี่ยเดิมเนี่ย plan ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาก็อยากที่จะทำให้สนามใหม่มันก็ลงเตะไปใช่ไหมครับ เมื่อมันเสร็จ แล้วก็สนามเดิมเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้ให้ทุบทิ้งในตอนแรกนะครับ คือเขาต้องการที่ใช้สนามเนี้ย นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆของทีมแล้วนะครับเขาก็ต้องการให้ทีมเยาวชนกับทีมหญิงเนี่ยมาลงเตะที่สนามนี้ แล้วก็อาจจะลดความจุลงนะครับ จากเดิมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยความจุสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสี่พัน คนนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ที่นั่งเนี่ยมันก็จะต้อง ปรับลดไปนะครับเหลือประมาณสัก สามหมื่น ที่นั่ง อันนี้คือ plan เดิมนะครับที่ตอนแรกเนี่ยสโมสรเขาวางเอาไว้นะครับแต่ว่า หลังจากการประชุมกันนะครับของคณะทำงานเนี่ยนะครับทางสโมสรก็มองว่าการสร้างสนามใหม่ไปด้วย แล้วก็ปรับปรุงทำนุบำรุงสนามเดิมไปด้วยเนี่ยสุดท้ายมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างจะเยอะเกินไปนะครับฉะนั้นณตอนนี้ plan ใหม่ของสโมสรก็คือ การที่จะทุบโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันทิ้งไปนะครับเมื่อสนามแห่งใหม่สร้างเสร็จแล้ว นะครับทีนี้เนี่ยคำถามต่อเนื่องคืออ่าอย่างนี้ทีมหญิงนะครับหรือว่าทีมเยาวชนสโมสรจะเอาไปแข่งขันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าว tier สองจาก Daily Mail ก็บอกว่า สโมสรอาจจะไปสร้างสนามใหม่ที่ที่หนึ่ง เพื่อให้ทีมหญิงลงเตะครับความจุราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่ง นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยแฟนบอลที่เข้ามาดูทีมหญิงเตะเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับเวลาเปิดสนามให้แฟนบอลเข้าชมเวลาทีมหญิงเตะในเอ่อ Women's Super League อะไรเงี้ยนะครับก็เปิดอัฒจันทร์แค่ด้านเดียวอยู่แล้ว ฉะนั้นวิลเลอร์บอกว่าถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับฟุตบอลหญิงมันเป็นที่นิยมมากขึ้นคนดูมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการเพิ่มความจุสนามใหม่เฉพาะฟุตบอลหญิงนะครับจากเดิมที่ความจุประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่งอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการปรับ ความจุให้มากขึ้นในเวลานั้น นะครับทีนี้เนี่ยก็มีบางท่านถามมาว่าเฮ้ยงั้นแบบนี้นั่นหมายความว่า ในช่วงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันโดนทุบเนี่ยเราต้องไปเช่าสนามอื่นหรือเปล่าอันนี้คือคริสวิลเลอร์ก็ยังไม่ได้แจ้งแต่ ถ้ายึดตามข้อมูลเดิมนะครับพื้นที่สนามใหม่ที่เขาจะสร้างเนี่ยกับโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันเนี่ยมันอยู่คนละจุดกันนะครับฉะนั้นนั่นหมายความว่า อันนี้คือจากความเข้าใจของผมนะครับแล้วเดี๋ยวต้องรอ confirm อีกทีคือถ้าสมมุติว่าจะทุบสนามเดิมเนี่ย มันก็น่าจะต้องรอจนกระทั่ง สนามแห่งใหม่เนี่ยมันสร้างเสร็จก่อน นะครับคือพอสนามใหม่สร้างเสร็จแล้วค่อยทุบ ส่วนช่วงที่มีการก่อสร้างตามปกติคุณก็เตะที่สนามเดิมไปก่อน นะครับ คือประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่แค่ว่าถ้าคุณดูแลนะครับทั้งสองสนามพร้อมกันเนี่ยโอ้โหค่าใช้จงค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันก็จะเยอะแล้วก็บานปลาย นะครับฉะนั้น plan ของเซอร์จิม ก็ยังคง confirm ว่าจะสร้างสนามใหม่ นะครับเพียงแต่ว่าไอไอเดียที่บอกว่าจะเก็บสนามเดิมไว้ทีมหญิงทีมเยาวชนเนี่ยมันอาจจะต้องต้องพับไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันจะบานปลาย เซอร์จิมบอกนะครับว่า สนามแห่งใหม่เนี่ยเขาคาดหวังว่าจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันสามสิบ นะครับก็น่าจะมีการหารือในหมู่คณะทำงานนะครับหาข้อมูลต่างๆจนทุกอย่างเนี่ยคาดว่าน่าจะตกผลึกในช่วงประมาณเดือนธันวาคมนี้นะครับถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ระบุไว้นะครับฉะนั้นถ้า เข้าใจไม่ผิดนะครับและทุกอย่างเป็นไปตาม plan เนี่ยคาดว่าอีกหกปีครับเราน่าจะได้เห็นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบใหม่ นะครับส่วนแบบเดิมเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนว่าไปแบบนั้นนะครับ เรื่องราวของ การแถลงข่าวของเอริกเทนฮากครับก่อนเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลสนะครับ คือเราเห็นแล้วแหละว่าเมสันเมาท์กับราสมุสฮอยลุนนะครับกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับเทนฮากบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับการได้เมาท์กับฮอยลุนกลับมาเพราะว่าต่อจากเนี้ยยูไนเต็ดจะมีโปรแกรมเตะเยอะมากๆนะครับ หลังจากเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเกมเอ่อ ทเวนเต้ละในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับฉะนั้นเนี่ย พอมันเตะสัปดาห์ละสองเกมการที่คุณมีผู้เล่นในทีมกลับมามากเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับส่วนการลงสนามของฮอยลุนกับเมาส์เนี่ยเอาจริงๆโอกาสในการลงเล่นในเกมเจอกับพาเลสมันก็มีแต่ทีเนี้ยคือถ้าหายเจ็บยังไม่ดีนะครับก็คือยังไม่ได้หายเป็นปลิดทิ้งหรือว่ามีการเร่งความฟิตกลับมามากจนเกินไปสุดท้ายถ้าเจ็บซ้ำมันก็จะเป็นปัญหาอีก นะครับฉะนั้นเนี่ยเทนฮากกับทีมโค้ชก็จะต้องประเมินอีกทีว่าฮอยลุนกับเมาส์เนี่ยจะพร้อมหรือเปล่าสำหรับเกมวันเสาร์นี้ นะครับเทนฮากเองยังได้พูดถึงมาคัสไรชฟอร์ดเหมือนกันนะครับแล้วก็ ชื่นชม นะครับมาคัสไรชฟอร์ดว่าการที่แรชฟอร์ดยิงได้นะครับเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมันส่งผลดีนะ เพราะว่าถ้าแรชฟอร์ดมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับทีมก็จะดีไปด้วยอายกตัวอย่างเช่นเกมเจอบาร์นสลีย์โอเคหลายท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ง่ายๆแหละชนะไป เจ็ดศูนย์ นะครับหรือแม้แต่เกมเจอเซาท์แฮมป์ตันแต่ต้องบอกว่าประตูของแรชฟอร์ดสำคัญสำหรับทั้งสองเกมนะครับในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยถ้าไม่มีลูกสองของแรชฟอร์ดนำแค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยทีมก็จะเล่น ยากกว่านี้นะครับส่วนในเกมเจอบาร์นสลีย์แรชฟอร์ดเป็นคนยิงประตูเบิกร่องหลังจากนั้นมันก็มารัวๆนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจที่เทนฮากบอกนะคือถ้าแรชฟอร์ดมีความมั่นใจอ่ะ แล้วก็ยิงประตูได้เนี่ยมันส่งผลดีต่อทีมอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเราก็หวังแค่ว่าแรชฟอร์ดจะยิงได้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับผู้สื่อข่าวถามประเด็นจี้ใจครับถามว่าเฮ้ย ซีซั่นก่อนเนี่ยคุณโดนคริสตัลพาเลสถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับคุณคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรในเกมนี้มันจะต่างออกไปไหมเทนฮากบอกว่าผลการแข่งขันในเกมที่เจอพาเลส สี่ศูนย์ เนี่ยมันก็เหมาะสมกับฟอร์มของทั้งสองทีมอยู่แล้วคือเขาก็ไม่ได้แก้ตัวอะไร นะครับแต่ว่า อ่ะในอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับของซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาต้อง rotation เยอะมาก มันหาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงได้ยากเหลือเกินนะครับแต่ว่าเกมวันเสาร์เนี่ยมันจะต่างออกไป นะครับ เพราะว่าเขามีตัวผู้เล่นให้เลือกสรรเลือกใช้งานได้ได้มากขึ้นนะครับตอนนี้ทีมมีผู้เล่นชุดที่สมบูรณ์แล้วฉะนั้นมันก็จะไม่เหมือนกันกับเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่นะเพราะว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเปลี่ยนไปจาก สี่ศูนย์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าพาเลส เริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่สวยงามเหมือนกันนะครับมีหลายเกมที่ก็ทำแต้มหล่นไปนะครับก็ต้องมารอดูว่า เกมพาเลสวันเสาร์นี้สกอร์จะออกมาแบบไหน แต่อันนี้ผมเสริมของตัวเองนิดนึงผมมองว่าสำคัญนะครับเกมนี้สำคัญเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติว่ายูไนเต็ดชนะพาเลสเนี่ย คุณคิดดูนะว่ามันมีโอกาสที่ทีมจะชนะสี่เกมรวดได้ นะครับเราไม่ได้มองข้าม เอฟ ซี ทเวนเต้ แต่เกมเจอทเวนเต้ถ้าความมั่นใจมันมาสามเกมแล้วคือเซาท์แฮมป์ตันบาร์นสลีย์แล้วก็พาเลสผมว่ามันไปสู่เกมทเวนเต้ได้ คิดดูครับแฟนๆยูไนเต็ดเราไม่มีช่วงเวลาที่ติด combo run เกมชนะต่อเนื่องกันนานเท่าไหร่แล้ว นะครับปกติแล้วเอาชนะเกมนึงนะครับก็ไปเสมอไปแพ้แฟนๆเรียกว่าวน loop นะฮะชนะสองเกมหลุดไปแพ้หลุดไปเสมอ ทีมอื่นๆที่มันเสถียรเนี่ยคือเขาชนะกันสี่เกมห้าเกมรวดฉะนั้น เกมเจอพาเลสมันสำคัญนะครับคือลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าอ่ะหลุดเสมอหลุดแพ้พาเลสเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นสภาพเดิมๆแต่ถ้าเกิดชนะพาเลสได้นั่นหมายความว่าคุณเริ่ม run ผลการแข่งขันได้แล้ว มันไปสามเกมมันไปสี่เกมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเกมสำคัญนะในเกมเจอกับพาเลส คาดหวังผลการแข่งขันเหมือนกันนะครับ เรื่องราวของเลนี่โยโรครับมีข่าวมาจาก Give Me Sport อันนี้ย้ำว่าเป็นสื่อระดับ tier ไม่สูงมากก็จริงแต่ก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนอย่างไรก็ตามคนเขียนมีเบนแจคอบจาก ซี บี เอส Sport เขียนด้วยนะครับฉะนั้นก็น่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นนะครับประมาณหนึ่ง เขาพูดถึงการ กลับมาของเลนี่โยโรนะครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าจำกันได้นะครับโยโรบาดเจ็บในช่วง pre-season ก็ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วก็ ในช่วงเวลานั้นมีการคาดการณ์นะครับว่าโยโรจะต้องพักสามเดือนนะครับทีนี้สามเดือนเนี่ยบวกไปจากช่วงเดือนกรกฎาสิงหามันก็จะตกที่ประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนใช่ไหมครับเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแต่ทีนี้เนื่องจากว่าโยโรต้องผ่าตัดกระดูกเท้าด้วยนะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูหนึ่งนะครับและสองก็คือต้องพยายามเรียกความฟิตให้มันเต็มร้อยแล้วก็เล่นกับลูกบอลด้วยซ้อมกับลูกบอลคือทำทุกอย่างให้มันแบบ perfect จริงๆซึ่งกว่าที่ทุกอย่างมันจะ perfect แล้วก็โอ้โหทุกอย่างมันฟิตสมานแผลติดนะครับแล้วก็เต็มร้อยให้แฟนๆได้มาชื่นชมฟอร์มของโยโรกันอีกครั้งเนี่ย โยโรเขาก็บอกกับเพื่อนร่วมทีมว่าสุดท้ายมันอาจจะเป็นในช่วงเดือนธันวาคม ต้นเดือนธันวาคมนะครับซึ่ง เป็นเกมที่อันนี้คือตามที่โยโรคาดการณ์นะครับจะเป็นเกมที่ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามเจอกับอาร์เซนอล นะครับซึ่ง นั่นแหละครับมันจะเป็นเกมคืนวันที่สามธันวาคมบุกไปเยือนที่เอมิเรตส์สเตเดียมนี่คือเหมือนกับเป็นเป้าหมายของโยโรว่าจะพยายามกลับมาให้ได้ในช่วงนั้นนะครับทีนี้เนี่ย Give Me Sport ครับนำโดยเบนเจคอบส์ก็บอกว่า สโมสรก็จะไม่เร่ง นะครับการกลับมาของโยโรนะก็คือปล่อยให้เขาฟื้นฟูได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันเคยเกิดเคสของลิซานโดรมาร์ติเนสมาแล้วที่เร่งลิชากลับมามากจนเกินไปสุดท้ายเจ็บซ้ำนะครับฉะนั้น ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้โยโรนั้นฟื้นฟูร่างกายตัวเองนะครับให้เต็มที่ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ มาถึงข่าวของคอบบี้เมนูบ้างนะครับเป็นเรื่องราวที่ถูกเขียนโดยสตีเฟนเรลสันผู้สื่อข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ นะครับคอบบี้เมนูถูกพักนะครับในเกมที่เจอกับบาร์นสลีย์นะครับทีนี้เนี่ยเรลสันก็บอกว่าสุดท้ายมันอาจจะเป็นผลดีก็ได้เพราะอะไร เพราะว่าคอบบี้เมนูนะครับลงสนามต่อเนื่องมาโดยตลอดคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วก็คือปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นะครับสโมสรใช้งานเมนูต่อเนื่องนะครับติดกันมาโดยตลอดคือกลายเป็นตัวหลักตัวจริงแล้วก็แทบจะไม่ได้พักเลยจบซีซั่นปุ๊บก็ต้องไปยูโรนะครับพาอังกฤษทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศโอเคอาจจะมีช่วงพักเบรกหลังยูโรบ้างสนิทซะหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับ การชาร์จแบตของนักเตะเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มที่คือโอเคร่างกายมันอาจจะได้พักบ้างแต่สภาพจิตใจมันก็อาจจะยังแบบ ยังมีความล้าหนักอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเมนูลงสนามกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยคือนักเตะอาจจะอาจจะล้าทางใจได้ด้วยหรือเปล่านะครับสิ่งที่เรลสันบอกก็คือว่าบางทีเนี่ยการที่เมนูได้พักบ้างนะครับในเกมที่เจอกับบาร์นสลีย์มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ มันอาจจะทำให้ตัวนักเตะเนี่ยมีความ fresh มีความสดชื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในมุมนึงแฟนๆก็ได้เห็นการจับคู่กันระหว่างอูกาเต้กับคาเซมิโร่ด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเรลสันก็บอกว่าโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นเมนูคู่กับอูกาเต้มันก็มีเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งคือคาเซอายุสามสิบสองปีแล้วนะครับถ้าลงเล่นสองเกมติดกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะดูหนักเกินไปคือผมเข้าใจว่าตอนนี้พวกเราอยากจะเห็นคาเซกับ อูกาเต้เล่นคู่กัน นะครับแต่ว่าใช้คำว่าบางเกมที่เหมาะสมแล้วกันเมนูก็อาจจะช่วยนะครับลงมาเป็นตัวเชื่อมเกมได้เพราะว่าในบางเกมที่กองกลางเนี่ยมันบีบ press กันหนักมากๆฝั่งตรงข้าม press หนักจริงๆนะครับเราต้องการตัวที่มันพยายามบิวเกมเชื่อมเกมขึ้นมาแก้ press ได้นะครับการใช้เขาเป็นเมนูมันก็อาจจะเหมาะสำหรับบางเกม นะครับฉะนั้นอ่ะก็เข้าใจว่าช่วงนี้นี่แฟนๆ รู้สึกว่าเฮ้ยเมนู อยู่กับบอลนานเกินไปนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเมนูดูเล่นเล่นเยอะจังหวะเกินไปดูไม่เหมือนเดิมอ่ะนะครับผมว่า ก็แค่อาจจะต้องปรับให้เล่นง่ายขึ้นไงเหมือนกับเป็นคนเดิมที่เราเคยรู้จักกันนะครับตอนที่เมนูขึ้นมาชุดใหญ่ใหม่ๆนะผมเชื่อว่าการสลับลงนะครับระหว่างเมนูคาเซและกูกาเต้เนี่ยมันสามารถหมุนกันได้ในบางเกมเพราะว่าอย่างที่บอกครับเรามียูโรป้าด้วย และคาราบาวครับก็ดันยังเข้ารอบอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเตะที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  ซีซั่นนี้บอลยุโรปนะครับในรอบแบ่งกลุ่มไม่มีแล้วมันกลายเป็น league phase นะครับแล้วจากเดิมที่เตะหกเกมเนี่ยเราต้องเตะแปดเกมนะครับในช่วง league phase แล้วถ้าเกิด ไม่ได้จบ หนึ่งถึงแปด อันดับแรกต้องไปเล่นเพลย์ออฟคุณต้องบวกอีกสองเท่ากับว่า league phase บวกเพลย์ออฟคุณเตะสิบเกมนี่ยังไม่รวมคาราบาวครับ นะครับยังไม่รวม เอฟ เอ ครับต้นปีหน้าอีก ใช่ไหมครับบอลลีกมันก็ต้องมีโปรแกรมเนี่ย Boxing Day ถูกไหมนะครับมีคริสต์มาสปีใหม่คือมันเตะเยอะมากฉะนั้นการที่คุณมีมิดฟิลด์เยอะที่สุดในทีมเท่าที่จะทำได้ คุณมีเมนูคุณมีคาเซ คุณมีอูกาเต้คุณมีเอริกเซนนะครับ คุณมีโทบี้คอลเลเยอร์คุณมีเมสันเมาส์คือมันก็สามารถหมุนตรงนี้กันได้นะครับฉะนั้นอ่ะการพักเมนูให้ fresh ที่สุดนะครับมันก็อาจจะดีก็ได้แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเมนูกลับมาโชว์ฟอร์มได้แบบ ใช้คำว่าตามที่หลายๆท่าน ปลื้มแล้วก็ชื่นชอบกัน เหมือนในช่วงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็จะกลับมาลงตัวยิ่งขึ้นแต่ผมก็ต้องย้ำว่า เราใช้คาเซได้ในบางเกมนะแต่บางเกมเนี่ยเมนูก็อาจจะเหมาะกว่าในในบางนัดที่มันต้องการความนิ่งนะครับหรือว่าต้องการการแก้ press ด้วยการเลี้ยงบอลขึ้นไปอ่ะอ่าบางทีจุดเนี้ยนะครับอ่าเมนูจะเหมาะเพราะว่าคาเซเนี่ยโอเคได้บอลปุ๊บเขาสวิชเลยเขาวางเลยวัดเลยได้เสียเลยแต่บางทีถ้าสมมติวางไม่แม่นก็เสียบอลกลับให้คู่ต่อสู้บางทีมันอาจจะต้องใช้ จังหวะในการเชื่อมเล่นในพื้นที่แคบนะครับของเมนูบ้างเหมือนกันนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของเมนูครับแล้วก็ไปทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่ง ของแฮร์รี่อามาสเพราะว่าเอาจริงๆนะครับหลายท่านเนี่ย ก็สงสัยแหละว่าทำไมอามาสถึงไม่ได้ลงในเกมเจอบาร์นสลีย์กลางสัปดาห์เพราะว่าดูจากการคาดการณ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น WhoScored หรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยอามาสควรจะได้โอกาสลงสนามเพราะว่านี่คือแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่คือถ้าไม่ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพเนี่ยนะครับมันก็จะหาโอกาสได้ไม่ง่ายแล้ว นะครับซึ่ง ทางแกรมเบลลี่นะครับผู้สื่อข่าวจาก Daily Mail เขาก็มองว่า อามาสเนี่ยมีโอกาส นะครับที่จะลงประเดิมสนามในเกมเจอทเวนเต้ในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์หน้า นะครับ คือสาเหตุที่ไม่ได้ลงในเกมเจอบาร์ซี่เนี่ยเบลลี่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในมุมของทีมโค้ชอามาสต้องฝึกการเล่นโดยที่ไม่มีบอลให้ดีกว่านี้คือการซ้อมในสนามซ้อมสำคัญนะครับคือเราอาจจะเห็นแค่ในสนามแข่งไงแล้วก็ ไปวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินกันตรงนั้นอันนี้คือใช่เพราะว่าในสนามแข่งเนี่ยมันคือบททดสอบจริงแต่ว่าในสนามซ้อมเนี่ยมันก็จะวัดเหมือนกันว่าสุดท้ายทีมโค้ชจะเลือกตัวนักเตะคนนี้ลงสนามหรือเปล่า นะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอามาสกับบทบาทเกมรับในเรื่องสมาธิต่างๆมันอาจจะยังไม่ยังไม่นิ่งพอ นะครับอันนี้หลายท่านคงจะเห็นแล้วในช่วงต้นซีซั่นว่าโอเคการเติมเกมการหุบไปเล่น invert เนี่ยคืออามาสทำได้อยู่แล้วแต่ปัญหาอยู่ที่การเล่นเกมรับนะครับสมาธิในการตามตัวประกบอันนี้คืออามาสฉันต้องฝึกต่อไปฉะนั้นนะครับคือสโมสรเนี่ยให้โอกาสแฮร์รี่อามาสนะแล้วก็คาดหวังในตัวของอามาสด้วย นะครับฟอร์มของอามาสอันดับแรกเลยนะครับในช่วง pre-season เนี่ยมันทำให้ทีมอย่างไม่วัดก่อนโอเคได้นูแซมมาสอุยมาเล่นเอ่อเป็นฟูลแบ็กหลักๆฝั่งขวาอยู่แล้วแต่ว่าทีมไม่ได้ซื้อแบ็กซ้ายอาชีพเข้ามาเพิ่มนั่นหมายความว่าทีมอยากจะดูก่อนว่าอามาสทำได้ไหมนะครับและถ้าทางฤดูกาลนี้อามาสพอจะขึ้นมาทดแทนชอมาลาเซีย นะครับหรือว่ายืนแบ็กฝั่งซ้ายได้โดยที่ไม่ติดขัดเนี่ย มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ ทีมจะไม่ได้ซื้อแบ็กซ้ายอีกแล้วในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าเกิดว่าอามาสเล่นไม่ได้อันนี้ทีมต้องคิดแล้วว่าจะลงตลาดแบ็กซ้ายเพิ่มไหม นะครับในปีต่อไปที่มันจะมาถึงนะครับฉะนั้นฟอร์มของอามาสมันจะเป็นจุดวัดครับ กับการเดินตลาดในตำแหน่งฟูลแบ็ก สำคัญมากๆนะครับโดยที่ผมเชื่อว่าเกมเจอทเวนเต้นะครับผมเห็นด้วยกับเบลลี่นะว่าอามาสควรจะได้โอกาสได้แล้ว นะครับแต่สโมสรคาดหวังในตัวของอามาสแน่ๆแล้วก็วางแผนจะปั้นอามาสในระยะยาวเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป นะครับเทนฮากเคยบอกเองนะครับว่าคืออามาสอาจจะยังไม่ได้ไปถึงฝีเท้าของคอบบี้เมนู นะคือเขามีแววนะแต่ณเวลาตอนนี้เขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เมนูอยู่ฉะนั้น คุณจะเห็นว่าเมนูสามารถเล่นทีมชุดใหญ่ได้แบบสบายๆแหละนะครับเอาโอเคแม้ว่าจะมีแฟนๆเริ่มบ่นเรื่องใช้เวลากับบอลนานเกินแต่คือถ้าด้วยการพิสูจน์นะครับคือเขาไปเล่นยูโรนัดชิงและคือเกมระดับสูงเมนูเล่นได้แหละ อามาสยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับแต่มันมีแววที่จะขึ้นไปถึงตรงนั้นแต่ว่าสโมสรก็คงจะไม่ได้ผลักดัน นะครับแฮร์รี่อามาสแบบ มากจนเกินไปอ่ะสุดท้ายสโมสรสามารถที่จะค่อยๆผลักดันอามาสแล้วก็ฝึกในจุดที่เขายังไม่ perfect นะครับพยายามเหลานะครับพยายามพัฒนาให้มันมีจุดอ่อนน้อยที่สุดแล้วก็เพิ่มจุดแข็งมากที่สุดนั่นเอง นะครับฉะนั้นนี่คือฟูลแบ็กที่ผมว่าแฟนแมนยูไนเต็ดดูแล้วชื่นชอบนะ นะครับเพียงแต่ว่าค่อยๆให้เวลาเขานะครับไปยาวๆนะครับ น้องอายุน้อยมาก ฉะนั้น มันมีจุดที่เขายังต้องปรับอีกพอสมควรแต่มีแววครับมีแววแน่ๆรอดูว่าเกมเจอทเวนเต้ ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับอามาสจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนวันนี้ด้วยนะครับไปกันก่อนเลยนะครับกับทาง Suzuki นะครับ Worry Free นะครับดีดีโดนใจ นะครับฝากเอาไว้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเขาบอกออก Swift วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free นะครับมอบความมั่นใจให้กับคุณนะครับ ฟรี Suzuki Maintenance Service ครับดูแลค่าบำรุงรักษาแล้วก็ค่าแรงให้ถึงเจ็ดปีครับฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์เจ็ดปีนะครับแล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดปีพร้อมกับข้อเสนอสูงสุดนะครับในการผ่อนเก้าสิบเก้าเดือนครับวันนี้ถึงสามสิบกันยายนครับสอบถามข้อมูลที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้เช่นกันนะครับกับทาง d i v e Night นะครับช่วงนี้หลายท่านที่รู้สึกว่าเออนอนดึกนะครับนอนน้อยไม่ fresh นะครับตื่นมางัวเงียยังไงดื่ม d i v e Night นะครับมีทัชเชอรี่คาโมไมล์มีวิตามิน บี สิบสอง นะครับช่วยผ่อนคลายหลับลึกบำรุงระบบประสาทและสมองนะครับพร้อมกับสารสกัดสำคัญอีกสี่สิบสี่ชนิดครับต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครดื่มไดวี่ไนท์ก่อนนอนนะครับ add ไลน์ที่ แอท ไซน์ ไดวี่คอลลาเจนแจ้งโค้ด นะครับไดวี่แนทรับทันทีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิทธิ์ในการจัดส่งฟรีด้วยนะครับยังไงฝากไดวี่ไนท์ไว้นะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้กับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่เลยนะครับมีทั้งในรูปแบบของรสดั้งเดิมนะครับแล้วก็รสบาร์บีคิวแบบนี้ฉีกมุมซองรับประทานได้เลยดีต่อสุขภาพแล้วก็มีแร่ธาตุมีสารอาหารต่างๆหลายชนิดด้วยนะครับคือกินแล้วได้ความอร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยแน่ๆฝากเอาไว้นะครับแล้วก็ซองเดียวไม่พอยังไงไปซื้อกันแบบเต็มๆเลยนะครับเผื่อวันเสาร์นี้ดูบอลไงนะครับจะได้มีตรามือไว้เป็นเพื่อนคุณฝากเอาไว้นะครับที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับทางออนไลน์ที่ก็ตรามือ Official นะครับสามารถที่จะไป จัดกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับยังไงฝากตรามือไว้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ครับท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับยังไงฝากช่องทางของเราเอาไว้เหมือนเช่นเดิมนะครับ add ไลน์ไปที่ แอท ไซน์ talktonat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของทุกท่านที่สนับสนุนกันมาขอบพระคุณเหมือนเช่นเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับคลิปของเราจะเป็นพระคุณอย่างสูงเราทำสรุปข่าวกันแบบนี้นะครับในทุกวันแล้วก็จะพยายามนำเนื้อหาต่างๆที่หลากหลายที่สุดนะครับเกี่ยวกับ Manchester United มาเสิร์ฟทุกคนครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ